สวัสดีครับ ท่านผู้ชมครับวันนี้ช่อง Diy by Prayat นะครับ ไม่ใช่ช่างก็ทำได้วันนี้เราจะมาเปลี่ยนมูเล่หน้าเครื่อง นะครับ ทำไมถึงเปลี่ยนนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ นี่นะครับ มูเล่หน้าเครื่องกับตัวข้างล่าง นะครับตัวข้างล่างนู่นนะครับตัวนู่นนะครับ นะครับตัวนู่นนะครับ นะฮะ ไม่รู้เห็นป่ะครับ เห็นเนาะ ข้างล่างนู่นนะครับ มันเสียงดังครับมันเสียงดังเหมือนสายพานหลวมซึ่งผมสายพานผมก็เปลี่ยนแล้วแต่มันก็ยังดังอยู่ นะครับ นะฮะ ผมไปถามช่างอะไรหลายๆคนแล้วเขาบอกว่ามูเล่ยางมูเล่มันเสื่อมแล้วต้องเปลี่ยน นะครับเลยได้มาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ครับผมเบื้องต้นเราต้องหย่อนสายพานตรงนี้ก่อนให้หย่อนก่อนนะครับให้หย่อนเหมือนยานเลยนะครับเพื่อจะได้ถอดมูเล่ออกได้นะครับการหย่อนสายพาน นะครับก็คือหนึ่งนะครับ นะ นี่ครับ มันตัวนี้จะเป็นมูเล่สายพานด้านข้างนะครับ เนาะ ผมไม่รู้เรียกอะไรแต่ผมเรียกตามภาษาที่ผมเข้าใจแล้วกันนะครับ มันจะมีน็อตเบอร์12นี่ตัวหนึ่งนะครับคลายตรงนี้ออกให้หลวมนะครับแล้วทีนี้ ก็จะมี น็อตเบอร์14นี่ ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็อยู่ข้างในนี่นะครับนู่นนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับมีนู่นตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง นะครับข้างล่างนี่อีกตัวหนึ่งนะครับตรงนี้ครับ แล้วก็ขันให้หลวม ขันตัวนี้ก่อนนะครับ ขันตัวนี้ให้หลวมก่อนแล้วก็มาขันตัวนี้ ตัวนี้ให้หลวมเสร็จแล้ว ก็ขันตัวนี้ออก นะครับเพื่อให้มูเล่มันวิ่งมาด้านนี้แล้วสายพานมันจะยาน นะครับ นะครับเนี่ยครับจากที่เราขันตรงนี้ นะครับขันตรงนี้ให้หลวมแล้วนะครับ แล้วขันตรงนี้ให้หลวมขันออกนะครับขันออกอันนี้ก็ขันออกเหมือนกันนะครับขันออกหมายความว่าขันทวนเข็มนาฬิกา นะครับและสายพานมันจะยานแบบนี้เลยเห็นไหมครับนี่ฮะ มันจะง่ายต่อการทำงานนะครับเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไป หย่อนไอ้ตัวของ ไอ้สายพานไดชาร์จ นะครับสายพานไดชาร์จ เนี่ยครับมันจะมีสายพานไดชาร์จอีกตัวหนึ่งซึ่งมันเอาไปพ่วงกับไอ้มูเล่ ข้างล่างเพราะมูเล่ข้างล่างมันเป็นมูเล่แบบ <coughs> เป็นมูเล่แบบ สามร่องเห็นไหมครับนะครับ เนาะเป็นมูเล่แบบสามร่อง นะครับ นะครับสามร่อง เนาะ นะครับแล้วก็จะไปหย่อนในตัวนี่ครับ สายพานของไอ้ ไดชาร์จให้ยานด้วยนะครับ เพื่อทำงานจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ครับผมการที่เราจะหย่อนสายพานไดชาร์จนะครับ จะสังเกตว่า น็อตมันอยู่ข้างในนู่นเห็นไหมครับ นู่นครับน็อตอยู่ไหนนู่นนะครับ ซึ่งมันยากต่อการทำงานนะครับนะน็อตอยู่ไหนนู่นนะครับ เห็นไหมครับน็อตอยู่ไหนนั่นนะครับ งั้นเราต้องแกะเอากรองอากาศนี่ออกนะครับ เอาแกะกรองอากาศยกออกกรองอากาศก็จะมีน็อตอยู่นะครับ1ตัว นะครับ2ตัวนะครับ แล้วก็3ตัวนะฮะก่อนแกะแล้วก็ถอดปลั๊กตรงนี้ออกก่อน นะถอดปลั๊กถอดสายรัด อะไรนี้ออกก่อนแล้วก็ยกออกเลยนะครับ นี่ครับพอกรองอากาศออกมันก็จะทำงานสบายขึ้นนะครับ น็อตเบอร์12นะครับตัวนั้นนะครับ คลายออกนะครับเดี๋ยวเราก็หย่อนสายพานไดชาร์จได้แล้วนะครับ ผมลืมบอกไปนะครับว่ามันมีน็อตเบอร์14อยู่ข้างล่างอีกตัวหนึ่งนะจาก12ข้างบน นะครับข้างล่างเป็น14นะครับขันออก นะครับ วิธีหย่อนสายพานก็คือใช้เหล็กนะครับสอดเข้าไปอย่างเงี้ยครับ สอดเข้าไป นี่ครับสอดเข้าไปแบบนี้ นะครับแล้วก็งัด เห็นไหมครับเห็นไหมครับงัดขึ้นนะครับงัดขึ้นแบบนี้ครับงัดขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วตัวไดชาร์จมันจะ วิ่งเข้าไปข้างในทำให้สายพานมันหย่อนนะครับ นี่นะครับโมเล่ที่เราจะเปลี่ยนคือตัวนี้นะครับ <coughs> ตัวนี้นะครับ นะ อันนี้เห็นชัดเจนหน่อยเพราะว่า ส่องจากท้องรถนะครับตัวนี้นะครับนะ ตัวนี้เลยนะครับนะ ใช้บล็อกเบอร์24นะครับ24ขันข้างในนี่มันจะมีมัดตัวแม่อยู่ตรงนี้นะครับขันออกมาแล้วก็ดึง คูเล่ออกมานะครับ วิธีถอดมูเล่น็อตมูเล่นะครับถ้าเรา เอาบล็อกเบอร์24เสียบเข้าไปแล้วหมุนออกใช่ไหมครับมูเล่มันจะหมุนตามมันจะออกยาก ผมเลยใช้วิธีเอาบล็อก24เสียบเข้าไปนะครับแล้ว เอาคานจับมามัดกับตัวนี่นะครับ กันโคลงของรถแล้วเอาเชือกมัดนะครับ แล้วไปสตาร์ทเครื่องนะครับสตาร์ทหมายความว่าไม่ใช่สตาร์ทให้ติดนะครับสตาร์ทแค่ แชะแชะเพื่อให้ไอ้ มูเล่นี่มันหมุนหมุนแช็กแช็กแช็ก แล้วน็อตตัวข้างในมันจะคลายเอง นะครับเมื่อกี้ทำไปแล้วลืมถ่าย นะครับ อันนี้นะครับที่เราซื้อมาใหม่ก็จะเป็นแบบนี้ นะครับ โมเล่ TFR นะครับ นะอันนี้ผมซื้อมาที่ประมาณ800กว่าบาทนะครับ นะ แล้วก็ตัวนี้จะมันเป็นเหล็กเลยนะครับมันจะไม่มีลูกยางใช่ไหมครับ มันจะเป็นไม่มีลูกยางเชื่อมตรงกลางจะเป็นเหล็กชิ้นเดียวกันเลยน่าจะทนกว่าตัวเก่าซึ่งตัวเก่าเนี่ย นะครับที่มันเสียงดังเพราะว่ามันเป็นลูกยางอย่างนี้เห็นไหมฮะ ลูกยางนี่มันสึกนะครับมันไม่ยึดกันแล้วทำให้มันหมุนแล้วมันสีกันเสียงมันดังนะครับ นะ เนี่ยครับน่าจะใส่กันได้พอดีนะครับ นี่นะครับ ใส่เรียบร้อยแล้วมันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ นะครับ เวลาใส่นะครับเวลาใส่ไอ้ ตัวนี้เข้าไปนะครับ มันจะมีเขี้ยวของมันอยู่ นะครับใส่ให้ตรงเขี้ยวครับแล้วก็ ใส่ไปแค่นี้เดี๋ยวก่อนให้ลงเขี้ยวก่อนนะครับไม่ต้องยัดแรง ใส่ให้ตรงเขี้ยวก่อนแล้วก็ใส่น็อตตรงกลางนี่นะครับ แล้วค่อยๆขันน็อตค่อยๆขันน็อตแล้ว บดเข้าไปบดเข้าไปแล้วมันจะเข้าเองนะฮะ เขี้ยวที่ผมพูดถึงก็คือเขี้ยวตัวนี้ครับ นี่ครับเขี้ยวนี่ไหมครับเขี้ยวตรงนี้ ให้ตรงกับเขี้ยวแกน ของที่ติดอยู่กับตัวเครื่อง นะครับเสียบให้ตรงกันนะครับแล้วมันจะเข้าไปเองนะครับ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาใส่ นะครับ สายพานไดชาร์จ นะครับเนี่ยสายพานไดชาร์จมาซื้อมาใหม่นะครับ เวลาใส่สายพานก็ไม่ยากนะครับก็คือ สอดตาม นะครับ สอดตามขอบพัดลมแบบนี้นะฮะเห็นพัดลมไหมครับสอดเข้าไปข้างในอย่างนี้นะครับ นี่ครับสอดเข้าไป นะครับแล้วก็หมุนพัดลม นะครับ สอดเข้าไปข้างในก่อนนะฮะให้ได้ข้างในก่อน แล้วก็หมุน นะฮะแล้วก็หมุนพัดลม หมุนไปนะครับแล้วก็ไหลสายพานเข้าไป แบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะครับ หมุนนี่นะครับแล้วก็ถือสายพานไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็หมุน นี่นะครับ หมุนให้มันหลบใบพัดลมไปก่อน เสร็จแล้ว เห็นไหมครับสายพานก็เข้าไปอยู่ข้างในละ ทีนี้เราก็จะเอาไป คล้องกับไอตัวไดชาร์จนะครับ นะครับต่อไปก็ เอาสายพานเข้าตามร่อง นะครับ ตามร่องของมูเล่อันเดิมนะครับแล้วก็ตามร่อง มูเล่ที่เราเปลี่ยนเมื่อกี้นะครับ1 2นะครับแล้วก็ขันน็อต นะครับ ตัวนี้ นะครับขันตามเข็มนาฬิกานะครับ ขันจนกว่าไอ้นี่มันจะตึงไอ้นี่ ตึงในระดับหนึ่งนะครับแล้วเราก็ล็อกนี่ล็อกนี่ล็อกนี่ ทีนี้ก็เสร็จแล้ว นะครับ ก็ไม่ยากนะครับสงสัยแล้วก็ แชทมาถามได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับขอบคุณครับ สตาร์ทลองเครื่องเรียบร้อยครับ โอเคครับขอบคุณครับ